ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อนี้ก็ มาใส่ฝุ่นนะครับมาใส่ปุ๋ยคอกนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆยอดวิวนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์ขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับเมื่อนี้ก็อ่าผมกับมาผมอยู่สวนบักซีดานะครับ อ่ามาใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกนะครับ อ่าที่จริงปุ๋ยคอกเอามาโดนแล้วล่ะ <laughs> ผมหัวตะใส่นะครับใส่ไปน้ำแล้วก็เบิ้งเบิ้งหน่วยมันไปน้ำแล้วก็ห้าได้ตัดนะครับ ตัดพ่อไป นี่ก็หน่วยฮะ
พอแล้ว
พอแล้วตัดนะครับ อันนี้ก็ตัดละนะครับเดี๋ยวตัดนะครับจับนะ อืม อืมนะครับตัดก็ได้กินนี่แหละ อืม นะครับ นี่หน่วยไงแกะแกะถุงออกเนาะ แกะถุงแกะถุงออกแล้วมีดสับดูล่องเบิ้งมันแดงปะ ทูถอดถุงมือออก อืม เนี่ยครับ หน่วยงามนะหน่วยงาม อันนี้ก็อันนั้น อ่าที่ตัดมาแล้วในประมาณเกือบสิบหน่วยได้นะครับเกือบสิบหน่วยได้นะ แกะ แกะถุงออกนะ
พอ
อ่ะนี่คือ เออนี่ครับ นี่สิแกะถุงออกนะครับลองเบิ่งนะครับมันจะเป็นยังไง นะมันสีแดงขึ้นเพิ่นบ่นะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ อืม ยางกินน้ำทางเลยนะครับมันถึกขิงว่ะนะครับ ใช้ถุงเสือไปกัน <laughs> นะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ามื้อนี้ก็มาใส่ปุ๋ยคอกนะครับอืม บักซีดาครับมันกับบ่แดงแห้งนะครับ กับบ่แดงแห้ง บักซีดา อ่า ปุ๋ยคอกนี่ผมสิใส่อ่าบริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆต้นนะครับเป็นเป็นบริเวณทรงพุ่มนะนะครับเท่าที่เห็นที่ใส่นะ บริเวณทรงพุ่ม อ่าส่วนใส่ย่ำใดนั่นก็คืออ่า ผมใส่แล้วแต่เฮาสะดวกสะดวกสะดวกนะครับแต่จริงๆแล้วเพิ่นเพิ่นให้ใส่กับประมาณเอ่อ ต้นต้นฝนกับปลายฝนนะครับที่อาจารย์หลายๆท่านเพิ่นที่ผมเข้าไปเบิ่งเราก็ เพิ่นให้ใส่ที่เพิ่นใส่นะครับ ใส่ช่วงต้นฝนหรือปลายฝนนะครับ อ่าที่จริงผมก็ใส่มาแล้วช่วงช่วงประมาณเอ่อ ก่อนฝนนะครับรอบหนึ่งนะครับโอ้แมนประมาณฝนตกนะครับเออช่วงหลังฝนนะครับช่วงหลังฝนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ระบาดที่นี่ก็เลยมาใส่อีกรอบนี้นะครับก็คือมันยังยังเหลืออยู่ผมเอามาผมก็ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับที่จริงช่วงอ่า ช่วงฝนตกนะ คนมาย่อมใส่ก็คือหนึ่งเลยมันอ่าเวลาฝนตกแล้วมันไหลนะครับ มันไหลไอ้ฝนตกเราฝุ่นมันไหลออกนะครับฝุ่นมันไหลออกหมดนะครับถ้าฝนแห้งๆสิเนาะ เราก็สิมีหญ้านำนะครับหญ้าขึ้นคุ้มนะครับ เพิ่นก็จะหน้านี้ของผมหญ้าก็หลายคือกันนะครับ อ่าแต่หางบ่ได้ขึ้นอยู่ของบักซีดานะครับไปขึ้นอยู่ของเอ่อ พวกต้นอื่นต้นไม้อื่นนะครับ ต้นไม้อื่นเป็นพวกผลไม้ใหญ่ๆนะครับพวกพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆเนาะของผมที่มันมันขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้งัวนี่ผมได้มาครับผมได้มาผมก็สิทิมไว้นะครับทิมไว้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับทิมไว้ทิมใส่ถุงนี่แหละครับใส่ถุงตากแดดทิมไว้นะครับเดือนหนึ่งนะครับ ตากแดดทิมไว้เดือนหนึ่งแล้วก็ไอ พอเสร็จแล้วก็จะเอามาใส่นะครับพอจะเอามาใส่เพราะว่าถ้าใส่เลยเพราะว่าขี้งัวมันแห้งก็จริงนะครับมัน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 ไอมันห่อนนะครับขี้งัวมันสิห่อนนะครับถ้าเอาใส่ไปเลยมันก็สิเป็นอบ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 นะครับเฮ็ดให้หัก เอ่อต้นไม้มันห่อนนะครับไม่อาจจะเฮ็ดให้ต้นไม้มันเหี่ยวมันเฉาลงก็ได้นะครับ ผมก็เลยถิ่มไว้เดือนหนึ่งนะครับให้มันแห้งนะครับแต่หากใส่ได้มากก็ได้มากแห้งนะครับเอาถิ่มทิ้งไว้กลางแดดนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ อยู่ผมใส่ นะครับอันนี้เป็นสวนบักซีดานะครับ มีอยู่มาแปดสิบต้นนะฟังทั้งนี้ใส่แล้วนะครับ ใส่ไปเลยมาแล้วนะครับ บักซีดาไส้แดงนะ เป็นไส้แดงทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่แปดสิบต้นเดี๋ยวอนาคตนะครับจะได้ขยายนะครับตอนนี้เตรียมเตรียมพื้นที่ไว้แล้วแต่ท่านในเห็ดแปลงนะครับ อ่าตอนนี้ก็รอตุ่มตอนของผมอยู่นะครับตอนตอนนี้ก็ได้สามเดือนแล้วสามเดือนแล้วเอ่อต้นที่มีหักนะครับตุ่มที่มีหักก็มีแล้วเนาะ อ่าอันท่านในมีหักกับท่านในมีนะ รู้สึกว่าตุ่มนี่สิมีหัก มีป่ะ ผมก็ว่าได้สังเกตนะครับ ตุ่มแห้งแล้วก็มีนะครับ นี่ตุ่มแห้งนะครับ ตุ่มมันแห้งนะครับเนื่องจากมันโดนเนาะ อ่ามาราธอนนี่เลยนะครับตอนอ่าตอนหงเปาซื้อนี่ครับประมาณเอ่อ สี่เดือนนะครับหากยังสิออกเต็มที่นะครับสี่เดือนห้างห้างห้างตุ่มก็เพิ่งออกหักนะครับสี่เดือน ฝรั่งไส้แดงนะครับอันนี้ก็สิได้อยู่ เกือบสิบหน่วยพอแล้วนะ อืม ก็ค่อยแกะนะครับ แกะเก็บไปเรื่อยๆตอนนี้ท่านในห้องผมท่านในพ่อขายนะครับห่อไปหกร้อยหน่วยนี่หกร้อยก็หน่วยนี่บ่รู้สิได้ขายบ่นะครับเพราะว่ากินเบิดก่อนนะครับเดี๋ยวก็เอาไปแจกผู้นั้นแจกผู้นี้นะครับแจกคนข้างบ้านแน่เอาไปบ้านแม่เฒ่านะครับผมเอาไปบ้านแม่เฒ่าผมเอาไปหลายเติบนะครับหลายโลอ่ากลับย่ำใดก็เก็บได้เท่าใดก็เอาไปจังซี่นะครับเพิ่นเพิ่นกินเพิ่นมักกินฟังทางพุ่นเพิ่นมักกินนะครับ งามข้างแม่เฒ่าเพิ่นเอาใส่ตู้ไว้เพิ่นนักกินนะครับ นั่งกินเนาะ เนี่ยครับใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ใส่บริเวณรอบๆนะครับ ใส่บริเวณรอบๆรอบๆต้นเลยนะ รอบๆทรงพุ่มมาเลยครับอ่าฟางกับห่มไปนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้หดน้ำน้ำอยู่นะครับประมาณเก้าโมงนะครับของผมถึงจะเริ่มหดได้เพราะว่าแดดแดดสิพ่นแดดสิอ่าถึก อ่าถึกแผงโซลาร์เซลล์อ่ะ อยู่ประมาณอันเก้าโมงนะครับเพราะว่าของผมมันอัน อันมีต้นไม้บังนะครับเป็นต้นอันป่ายางของเขาเจ้านะครับสวนของเขาเจ้ามาบังไว้นะครับ ตอนแรกมันก็ท่านได้สูงแห้งนะครับมาปีนี้มันสูงแห้งปีปีที่แล้วนี่แปดโมง แปดโมงผมเริ่มเอ่อหดน้ำได้แล้วนะครับแปดโมงแล้วปีนี้ปีนี้มานี่ เก้าโมงนะครับเก้าโมงยังเริ่มหดได้นะ ช่วงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีนึงนะครับ อ่านี่ก็ประมาณนี้เนาะ ฝรั่งไส้แดงนะครับ หงเป่าซื้อนะครับอันนี้หน่วยถ้าได้กินอยู่ครับ หน่วยงามผิวงามดีนะครับเกรด เอ ขายได้อยู่ครับโลแปดสิบบาทนะครับอยู่แถวบ้านผมนี่ก็ขายน่าจะขายได้อยู่มั้งโลละแปดสิบนะครับเพราะว่าไอ้มีป่าคนหนึ่งเพิ่นก็ไอ้หมู่แม่ผมนะครับเพิ่นก็มานั่นเพิ่นก็มาถามเบิ่งอยู่ว่าพ่อได้ขายไปเพิ่นว่า โลแปดสิบอยู่นี่มึงโลแปดสิบถึงร้อยเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นถาม นะครับผมก็อยากขายคือกันเนาะแต่ว่ามันท่านได้อันนั้นขายนะครับมันท่านได้พ่อพ่อพ่อสิเก็บไปขาย ได้เพราะว่าเจ้าของกินก็ หมดก่อนจังซี่นะครับ มันก็เลยไอ้ อันนั้นอ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมมาฟังนะครับอันนี้ผมก็เมื่อใดสิเข้ามา อ่า เขามาเบิ่งสวนนะครับลองทักมาถามได้นะครับแต่ผมก็ใส่ประสบการณ์ที่ใส่ ที่ปลูกไม่เป็นประสบการณ์นะครับเป็น ชีวิตประจำวันที่เฮ็ดอยู่อยู่ปัจจุบันนะครับในการปลูกในการหดหดน้ำในการใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนะครับผมก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อนะครับ เฮ็ดอยู่ที่สวนนะครับกับไปศึกษานำคนอื่นแน่นะครับ ผมก็ลองเอามาเฮ็ดลองเฮ็ดลองผิดลองถูกนะครับมันอาจสิเข้ากับสวนเฮาหรือสวนเพิ่นจังซี่นะครับ อ่าส่วนวิธีเฮ็ดให้หน่วยติดนี่ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เอ่อปล่อยลูกรอบหน้านะครับตอนนี้ผมก็มีปล่อยแน่แล้วนะครับปล่อยลูกรอบหน้าว่าไม่เฮ็ดจังไดให้มันติดนะครับผมก็หนึ่งเลยผมก็มองช่วงช่วงช่วงที่มันติดของผมตอนนี้ก็คืออากาศมันเย็นนะครับผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นน้ำสภาพอากาศน้ำนะครับมันเลยเฮ็ดให้มันติดลูกง่ายเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้มันติดลูกง่าย ผมก็เลยท่านแน่ใจปานใดว่าว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดเนี่ย มันมันไอ มันถูกต้องบ่นะครับก็เลยรอเบิ่งอาจสิรอเบิ่งสองรอบสามรอบนะครับ จังจังสิเขามาบอกเบิ่งว่าอีกทีนึงว่าวิธีทำให้ ผลไม้หงไอ้ฝรั่งหงเป่าสือติดลูกนะครับเฮ็ดจังใดเนาะพวกช่วงนี้ผมก็ทดลองอยู่นะครับทดลองไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ